อาคารประเภทร้านอาหารภัตตาคารพื้นที่ 1,500 ตารางเมตร เข้าข่ายต้องจัดสิ่งอำนวยความสะดวกผู้พิการหรือไม่คะ ไม่ใช่อาคารพาณิชยกรรมประเภทค้าปลีกค้าส่งนะคะ
ครับคือในกฎ กระทรวงกำหนดสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการและทุพพลภาพฉบับที่2นะครับ ในข้อที่3นะครับอาคารประเภทและลักษณะดังต่อไปนี้ ก็คือโดนบังคับ ในฉบับที่2ก็คือว่า ในวงเล็บ6นะครับเขาบอกว่าอาคารพาณิชยกรรมหรืออาคารพาณิชยกรรมประเภทค้าปลีกค้าส่ง เห็นไหมครับถ้าค้าปลีกค้าส่งเนี่ยก็ คือขาย เครื่องใช้อุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวันนั่นแหละ
ค่ะ
อันนั้นนะคือค้าปลีกค้าส่ง
ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่แน่นอนแต่มันเป็นอาคารพาณิชยกรรม เพราะฉะนั้นในข้อนี้เนี่ยเขากำหนดไว้ก็คือ มีพื้นที่ประกอบกิจการตั้งแต่50ตารางเมตรขึ้นไป นะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้ที่ถามมาเนี่ยพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย 1,500 ตารางเมตรเนี่ย แน่นอนพื้นที่ประกอบกิจการก็คือพื้นที่ตั้งโต๊ะ ของภัตตาคารหรือร้านอาหารนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันมีตั้งแต่50ตารางเมตรขึ้นไปแน่นอนเพราะฉะนั้นก็หมายความว่า อาคารนี้ถูกบังคับแน่นอนครับเช่น ในเรื่องของทางลาด หรือในเรื่องของจำนวนที่จอดรถสำหรับผู้พิการและทุพพลภาพ หรือบันได หรือถ้า2ชั้นก็ต้องมีลิฟต์หรือทางลาดเห็นไหมครับมันโดนบังคับทันทีเลย นะครับตั้งแต่50ตารางเมตรนะครับอันนี้ต้องคำนึงเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่า อาคารที่มันเป็น community mall นะครับเขาจะทำชั้นเดียวเพราะอะไรครับ ชั้นเดียวก็คือ มันไม่ต้องมีลิฟต์หรือทางลาดขึ้นไปชั้นที่2ไม่งั้นไม่คุ้มนะครับในการลงทุนครับ
ขอบคุณค่ะ